เออ
รักไหม
อุ๊ยอุ๊ยเอาแล้วไง
รัก
อ่า
คิด2วิโดนหักคะแนนค่ะคุณเบฟจะถามว่าชื่อเล่นที่เคยถูกเรียกนอกจากชื่อว่าเบฟ
เต้าหู้
จริงเหรอทำไมเป็นเต้าหู้อ่ะ
ทำไมต้องถามคนนี้
เออทำไมเป็นเต้าหู้อ่ะ
ผมมา
ทำไมเป็นเต้าหู้อ่ะเอา
อ้าวทำนี่
เอา
มาแล้ว
ถาม
เพราะว่า
แล้ว
เพราะว่า
ครับ
มีภาพหลายภาพที่เขาลงแล้วแบบว่ามันขาวๆเหมือนเต้าหู
อ๋อดูนุ่มนิ่มดูเป็นเต้าหู้อย่างเงี้ยเหรอ
้ มันเต้าหู้
จริงเหรออุ้ย
เด้งดึง ใช่ ผมก็เลยเรียกเขาว่าเต้าหู้
ดูน่ากินหรือเปล่า
อ่า
เออ สมมุติว่าถ้าให้เลือกการโทรคุยกับการส่งข้อความไปจีบจะเลือกอะไร
โทร
คุณชอบให้คุณโทรหาคุณชอบให้มีคนโทรหาไหมคะคุณ Billy
เฮ้ย ก็ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยชอบครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าก็ดี
อ่า อันน่าใครโทรหาคุณบ่อยคะ
เฮ้ย
<laughs>
ใครล่ะจะใครล่ะครับ
ชอบจังหวะไป
ก็มีแต่เบฟนี่แหละ แต่ก่อนเขาไม่ค่อยชอบโทร
ชอบจังหวะ เอาเหรอจริงเหรอ
เขาไม่รู้จะคุยอะไร
อ่าเฮ้ยจริงเหรอเขาดูเป็นคนคุยเก่งอยู่นะ
เออแต่ว่าถ้าเป็นคุยโทรศัพท์ในแบบสำหรับเขาน่าจะเป็นแบบคุยธุระอะไรอย่างนี้
คุยไปเรื่องไปเปื่อยนะ
อ๋อ